จุงกะแดนแซ่บอยู่มาพี่น้องป้องไป เช้าวันเสาร์อันแสนจะ สวยๆ เราจะทำสับ อะไรนะ ไม่รู้ กินไก่เราซื้อมาจนมันออกสีดำแล้วครับ เกือบ1 เดือนละแช่เย็นไว้ตัวนี้มันไม่ถูกความเย็นครับพี่น้อง มันก็เลยออกเป็นสีเขียวๆครับ เราจะมาทำสเต็กไก่กินในวันเสาร์วันหยุดนะครับ3 โมงแล้ว3 โมงจะ4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย จะข่อยเฮ็ดหยัง บ่มีแม่บ้านพี่น้อง ประกาศรับสมัครแม่บ้านเด้อ มาเฮ็ดกับข้าวให้หำน้อยกิน อย่าเอาคือเจหงก็พอ เอาสวยๆกว่าเจหงนิดนึง โอ้แต่เจหงไม่สวยแต่ ปอนด์ร็อกนะพี่น้องเลยเห็นไหมจากไก่สดมันไม่สดแล้วครับพี่น้อง เราก็จะทำสปาเกตตี ใส่ลงไปพี่น้อง นี่ เราหั่นบางๆเพราะว่าจะทำให้มันแบบ ตรงนี้เราก็ ใส่ลงไปครับพี่น้อง สปาเกตตี นี่อันนี้เราเก็บไว้ก่อน เราต้องไปยินน้ำทิ้งก่อน ใช่ไหม นี่ ไปก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเอา เขียงใช่ไหม อันนี้คืออะไร น้ำจิ้ม ที่เนน ที่น้องเนนทำไว้กินกับมะขาม อันนี้เกลือพี่น้อง เกลือนะ มันก็จะมีกลิ่นสักหน่อย เพราะว่าเรา ถ้าไม่ฆ่าแช่ตู้เย็นมันก็จะเน่า เป็นไก่เน่า เดี๋ยวไปเอาเขียงก่อน หอมกรุบเลยพี่น้องเอ้ยหอมกรุบเลย ว้าว นี่ ว้าว หอมหอมหอมเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับพี่น้อง เราจะกินแบบ on the rocks
จานมีคนแอดมาอีกแล้ว
นี่ ใครแอดมา
จักมีห่างเลย
ผู้ใดเป็นคนไอ้ปั้นเหรอ
อืม
ไอ้ปั้นจะเอารถของมันมาไม่ใช่รถมันหรอกมึงเหรอ
บ่แม่นรถมูลบ่
มูแล้วหลักมา บ่หูเด้คนเฮาถึงจะอันนี้ก็สร้างเกิดมันเป็นคนขี่ลักเนี่ย
เกือบพี่น้องวันนี้ปิ้งไก่ปีกไก่จักเมียนอย่างดอก
สปาเกตตี้
ขี้โม่
ออกไปสิออกไปสิไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของหลวงพ่อ
เอากินไร
ไม่ใช่กิจของหลวงพ่อนะ อย่าไปจับ ตั้งไว้ดีแล้ว
นี่มุมนี้เขาทา
นะหลวงพ่ออย่าวุ่นวายนะหลวงพ่อ
จานเชียร์ผมดิโทรศัพท์ผมไรนี่โอ้คน
เอาก็กระไล่ตัว จัดการไล่ของอาจารย์
โอ้ ผมอยากคนเมืองหลายนะผมเลยอยากอันนี้เนาะ
เอา มันเป็นกิจของสงฆ์มันไม่ใช่กิจของสงฆ์อย่าวุ่นวายหลวงพ่อหลวงพ่อเนน
เออ
วันหยุดเนนชอบกวนนะครับท่านผู้ชม
จานผมสิได้ชุดโกโกวาโกชีปิยสามีดาแล้ว
น้องเนนเซมเบ้มากวนพระอาจารย์โอ้มากวนอาจารย์ไม่ใช่พระอาจารย์ กดไลค์กดแชร์ครับมีคอมเมนต์อ่านให้ด้วยนะเพราะว่าเราใช้กล้องหน้าไม่กล้องหลังไม่ได้ เพราะว่าใช้กล้องหลังแล้วมันไม่ชัดเราเลยใช้กล้องหน้าโอ้ใช้กล้องหน้าแล้วมันชัด เพราะโทรศัพท์เรา
โอ้ยคนกดใจกับบ่มี
ไม่มีกระช่าง
ไม่มีใครดู
ไม่มีกระช่าง
ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอากระช่าง เราจะ on the rock เองเดียว นี่
แคลรี่อยู่ไหน
เราก็จะทำอะไรไว้ก่อนนะ เราทำตัวนี้ไว้ก่อนนะแล้วฝานบักแตงไว้ก่อนนี่น้ำจิ้ม
แล้วเราก็ต้องโกโกวา
น้ำจิ้มของเราที่เป็นน้ำจิ้มของสามเณรทำไว้เราก็จะมั่วซั่วทำให้เป็นน้ำจิ้มของเราเอง
โกโกวา
ราย
มาดูชุดโกโกวารุ่นใหม่กันนะครับพี่น้อง
อย่าไปวุ่นวาย อย่าวุ่นวายกับท่านผู้ชม
โกโกวา โกโกวา
ไปหาทำโต๊ะไป โอ้
เนี่ยแรงของเรา กล่องหลายๆหมัดฐาน ว่า
หอมกลุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเราต้องรีบกินให้หมดนะครับไม่งั้นมันจะเน่าครับเพราะประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ที่เรา แช่ไว้ในตู้เย็น ใช่ไหม น้องเนน น้องเนนมาลักกิน ไก่ดิบอาจารย์ใช่ไหม
ชุดผู้เล่นนะเนี่ยแม่ง199เอง
หลายพูดเพราะสิออก
ไอ้วอกอะ
รายการโซเชียลทั่วโลก
99เสียตัวนี้ก็
งานยังไม่เสร็จมานั่งทำไม
ค่ะ เสร็จแล้ว ยังได้แม่งขี้โมวะ
อันนี้ก็เป็นปีกล้วยรู้จักปีกล้วยไหมพี่น้อง เราก็จะกินกับ
จะบอกกับใครดอก
แค่ไก่ของเรา
ไม่มีใครดู
อ้าวไม่มีใครดูแล้วก็ว่าไปเรื่อยสิเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราก็ต้องทำพูดคนเดียวได้
อะไรปุ๊บ
นี่ให้พูดกับเนนนี่จะให้พูดกับแมวที่ไหน
คุยกับผมเนี่ย
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ
ไม่ก้ดไม่กด
ย กี่โมงแล้วเนาะตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวแรงเลย
ตอนนี้ 9:50 แล้ว
ชุดนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะพี่น้อง ไม่อาบน้ำ2 วันแล้วชุดนี้
โอ้ผาบุหูจักสัก
ซักทำไม เราเป็นคนใส่เองเราจะซักทำไม
โอ้458พุ่นนะ
ขอบคุณคนดู1 คนนะครับ
ไม่มีใครดู
แต่ก่อนคนดูได้หลายเลย เพราะอาจารย์อะไรมันต้องไลฟ์ต่อเนื่องไง ไลฟ์ทุกวัน
อีกอย่างหนึ่งไม่ได้จานอะไรจานต้องบอกเขาด้วย
บอกอะไร
อ๋อบอกว่า
บอกอะไร
พรุ่งนี้จะเริ่มไลฟ์อีก
ไม่บอก ไม่บอก บอกทำไม ยิง
พ่อกรรมการเหลือตาม นะ
อย่าไปเคลื่อนมันบ่อยมันไม่ได้มุมภาพสวย อะไรไม่ต้องให้เขาดูเขาไม่ดูหรอก
จานเขาเบิ่งเราคนหนึ่งอ่ะเป็นไงแกลูกเกมเขาเบิ่ง
ไม่ต้องเลยเขาจะดูไก่ย่างของอาจารย์
นี่รับน้องโกโก้ว่า
กูว่ากูว่ากูดา
โกโกวาโกชีปิยาสามิราโย จานลูกสาวเขามาเบิ่งพวกโกโกวาผมเลยเด้นั่นนี่มอเขามาเบิ่งกับสองคนแล้วเป็นไดโกโกวาผมมันตึง
ไป ไปไป ไม่เกี่ยว
เนี่ยแม่ไม่ของโกโกวาเอ้ยจาน
เอาไปดิตีตาย
เขาก็ใจให้ด้วย30นะ
ไม่ใช่เขากด
จานนะ
เกี่ยวเลยเน็ตคุ้มได้กดนั่นน่ะ
ใช่ละ
เกี่ยวแดงๆ
เทิดวันขี้แตก
บอกแล้วเขาไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยเย้เขาเป็น FC ของจาน
ถูกใจถูกใจ ไม่ขี้โม้อาจารย์ดู
นี่เราจะลองชิมดูก่อนนะครับพี่ครับ เราก็จะแกะตรงนี้ออกมาชิมแต่มันก็ยังไม่แห้งนะครับเราทำให้มันแห้ง
พี่น้องมันเล่นกัน
อย่าวุ่นวาย
ตะพุ่มเมืองตะพุ่มโกโกวาโกชี
ออก ไปเลย วุ่นวายนี่
มันหลายๆแน่พี่น้องคอมเมนต์นำ
วุ่นวายนี่นะครับเราก็จะใส่
กดใจกดใจจะมากดใจกดใจ
เกลือ
ป้าเครื่องบินโกโกวา
เราจะใช้น้ำจิ้มแบบ ธรรมชาติเนาะ
โคตรสุดอาจารย์เครื่องบินโกโกวาผมอ่ะ
ว่ากูด่าไกลไปเลยไปไกลแล้วก็นี่
โตตะวาโตลิปีลาแบบปีปา ยิงหัว13 ลูกอ๋อ
อันนี้เราก็ใส่
หมัดฐานยังอ่ะ
แล้วพริกหน่อยพริกหน่อย
อ๋ออาจารย์ให้เป็นเมียงเอาเนาะ
เมี่ยงสเต็กเมี่ยงสเต็ก
แซ่บบ่
ใส่ครับ นี่เราใส่มะเขือลงไป
ภูมิโจได้แค่ปั้นไรละโจไม่ได้ปันใจเขาดอก เฮ้ยยังวะ
ใส่แตงลงไปพี่น้อง ใส่อะไรครับใส่ได้อีกใส่อะไรอีกนี่ใส่ผักบุ้งลงไป นี่ใส่ผักลิ้นฟ้าใส่ลิ้นฟ้าเป็นนิดนึง อร่อยไหมนี่น้อง เฮ็ดแปลกขนาดนี้กับบ๊อบเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือ นี่กิมมิคของเราเลย
เออ
นี่ อันนี้เราจะใช้แบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน จากสตาร์กายกลายเป็นเมี่ยงกาย จะได้ สุดอูมามิพี่น้อง อร่อย รสชาติดี โกโกด้าอะไร นี่คราวนี้เราจะลองใช้น้ำจิ้มซึ่งอันนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามครับเราจะดัดแปลงเป็นน้ำจิ้ม บาร์บีคิว บาร์บีคิวไก่ มันยังไม่แห้มหรอกเราอยากให้มันแบบ แห้มๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราจะเอามานิดนึง แล้วก็ใส่ต่อ เราอยากให้มันเป็นแห้มๆอยู่ อันนี้ก็เป็นใบ ชาพู นะ เราก็ใส่พวกนี้ไปเครื่องเคียงไป ใส่ลงไป จากสเต็กไก่ก็กลายเป็น อะไร เป็นอะไรน้องเนน
ยัก
วุ่นวาย
เลย
วุ่นวายใส่ลงไป ใส่อุปถัมภ์แล้วก็ ใส่ไก่ลงไป คราวนี้เราจะใช้น้ำลองน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มของเราคือน้ำจิ้มมะขามที่เป็นน้ำจิ้มที่สามเณรทำไว้
ขี้โมเหี่ยวอ่ะ
แมงวันก็ตอมแล้วเราก็กินครับไม่เป็นไร ซอสจิ้มมะขาม ว้าว คราวนี้เราก็ใส่นิดนึง แล้วก็
จานขี้โม
โอ้มันใส่เยอะเกินไปมันทานไม่ได้ไม่เป็นไร
ก็โกโกวาโกที
โกโกดาโกดาโกดาโก สามเณรใส่น้ำจิ้มใส่รสดีมากมากมากจริงๆครับกินรสดีออกถึงเลย เจ๊เลย ว้าว แซ่บแซ่บหรือ เป็นอาหารเบรคฟาสต์ที่ดีที่สุด
ขี้โมอ่ะ
เช้านี้ ทำทุกอย่างแล้วให้ได้ยอดไลค์พี่น้อง
ย้อนไหลหาลอยนึง กดใหญ่หาลอย
ไปนั่งกับมึงคนเบิ่งพี่น้องเอ้ย
กดไลค์กดแชร์ ให้กับแดนแซ่บของเรา
บางคนทำแบบนี้ ไม่ยอดไลค์เยอะอย่างอีกเลยป่ะบางคนทำแบบนี้นะ
มาแล้ว
ทำแบบไหนทำท่าแบบนี้อย่างกัน
อืม
ที่อะไรที่เราทำแบบมีสาระทำไมคนไม่ดูอ่ะเป็นเรื่องที่แปลกมากอ่ะนะพี่น้อง
อืม
เนี่ย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องนะ เนี่ย ตอนเช้าเราจะกินแบบ
ใครไม่ดูมาดูโกโก้วะ
อย่าวุ่นวาย เนี่ยน้อยอย่าวุ่นวายแล้วเราทำวันนี้เรากินอะไรเพื่อแบบ กินแต่โปรตีนนี่ใส่
โอ้ผู้เฒ่าสมัยนี้เขาต้องเมืองโกโก้ว่าเราจันอย่าเพิ่งดี
โบโกวาโกดาตัวนี้ ชิ้นใหญ่ ว้าวสยิวกิ้ว มันเป็นอะไรอยู่ไร เพราะว่ามีแต่เนนดู มีแต่เนนดู เราก็ทะลึ่งตึงตังได้พี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์นะครับดอกวันที่มีก็ส่งมานะครับดอกกุหลาบไม่ต้องส่งมานะ โอเค
อุกาสวันทา
ทา มิพันเตสาพังอาปาราทังคามาตาเมาเนี่ยเอา
พันเตมายากาตัง
ท่องถูกก็ท่องตามเนาะสามเณรเนาะ อ่ะ อันนี้เราก็จะ หั่นไก่เป็นชิ้นครับ นี่พอดีคำ
พอดีคำ
โอเค
โอเค
น้ำจิ้มอร่อยนะ น้ำจิ้มมะขามเอามาทำเป็นน้ำจิ้มไก่อร่อยจริง
ขี้หัว
ไม่เชื่อลองชิมดิ ไม่ให้ชิมหรอก
กินบ่ได้ โยมหลาย
เอ้าไม่เป็นไรมันเป็นมันช่วงกินฉันได้ไง มันเป็นช่วงที่ฉันได้น้องเนน แต่ไม่ให้ฉันหรอกเพราะ
จานกาก
อาจารย์ไม่อิ่ม
โอ้
ใส่เกลือลงไป
อยากได้ซ่องแม่
อันนี้เราจะกินแบบ เพียว
พ่อแม่พี่น้องซื้อซ่องให้ผู้คนนะ
เรากินแบบเพียวเนาะพี่น้องเนาะก็ แบบใส่เกลือครับใส่เกลือ
อะไรไม่รู้ ดูกับแดนแซ่บแซ่บบางไดก็ไม่รู้แซ่บตรงที่ว่าเราเห็นแล้วเราแซ่บเอง
เจ๊ด้วย ว้าว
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 แซ่บขนาด
เอาเดี๋ยวล็อก เฮ้ยแบบ เราใส่แบบเกลือนะพี่น้อง เรายังไม่ใส่แบบ เราไม่ใช้น้ำจิ้มครับกินแบบ original กินแบบธรรมชาติ อร่อย ไม่ต้องทำน้ำจิ้มก็อร่อยพี่น้อง ว้าว ตามด้วยผักบุ้งเนาะ บ้านผมเขาเรียกว่าปีกล้วย ทำไมเขาถึงเรียกปีกล้วยน้องเนน
ถามผมผมจะไปถามไป
น้องเนนเรียนหนังสือน้องเนนต้องรู้สิ
ปีกล้วยนะ
แต่ภาษาสากลเขาเรียก ดาร์กกล้วย
แล้วแต่
บ้านผมบอกปีกล้วย
ปีรวย
มา เราทำเป็นเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไก่หนึ่งตอน ใส่ดอกกล้วยหนึ่งแว่น ใส่มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ หนึ่งแว่นใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปเลย ใส่ผักบุ้งหนึ่งช็อต ใส่อะไรอีกใส่อะไรพี่น้อง ใส่แตงกวาที่กัดแล้ว หนึ่งโบ๊ก พริกใส่ยังพริกใส่ยังพริกใส่ยัง
ยัง
ยังไม่ใส่ใช่ไหม ใส่พริกหนึ่งตับ ใส่เล็กใส่อีก อะไรที่ยังไม่ใส่
อันนั้นเด้
ใส่ แข้ง ใส่ผักแข้งหนึ่งหน่วย ใส่อะไรอีกใส่อีกอ๋อใส่ผัก เพกาหรือผักลิ้นฟ้าหนึ่งอัน แล้วใส่น้ำจิ้ม
ผมโคตรโหด
มะขามที่สามเณรทำไว้ โรยลงไป
และอยากจะบอกว่าใจ
ปกติเราจะห่อนะแต่มันห่อไม่ได้เราก็ใช้แบบนี้เลย
มันเป็นอะไร
เช็ด
อร่อย
ว้าว
เฮ็ดไปแต่ละแนวนี่ ทำไปเถอะนาอะไรที่ทำแล้วมีความสุข
ทำไปเถอะนะเพื่อความอยู่รอด เพื่อซบปะซบหมองคนเบิงเป็นล้าน
คนเดียวนี่นะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องจ้า นี่ ชิ้นเป็นร่องเลยพี่น้อง ปีกไก่เราต้องปิ้งไว้นานๆหน่อยครับเพราะว่ามัน ใส่ข้างนะข้างๆแล้ว เราต้องปิ้งข้างๆ เริ่มแห้มแล้ว รู้จักคำว่าแห้มไหม โอ้เน้นใส่อันนี้เยอะมากเลย กินอูมามิเยอะมากเลย แบบ ต้องกินน้ำวันละ3ขันเลย นี่มันโรยเกลือ ว้าว มันอร่อย จริงๆมันอูมามิเพราะไอ เขาเรียกว่า มันอูมามิไอพวกเนี้ย ว้าว ว้าว ก็มาแก้ว มันอูมามิเพราะ เรียกว่าอะไร น้ำตาลกับอะไร นั่นแหละซุปไก่ซุปอะไรเนี่ย ซุปไก่ก้อน ซุปบะทันแล้วพี่น้อง ซุปไม่ทันแล้ว กินแตงกวาก่อน
ฮะ
อะไร
บ่ตาย
วาย โอ้ มันโป๊ะ มันโป๊ะ
อะไรคือมันโป๊ะ
ไก่มันโป๊ะ
โอ้ 57 ตายไป 5 คิว หลัง 1,000 กว่า ตายรอบเดียว
ราย ราย ราย
จ้า อยากซิมไหม บักแตงไหม อยากซิมบักแตงมันน้ำจิ้มไหม เอาบักแตงน้ำจิ้มมาซิมนะ เออ
มีคนอยากกินด้วย เพราะทนไม่ไหว ยอดเลย นี่
บัว มาตรฐานปะ
ร้อย
แล้ว
แอคชั่นดีตีน้ำดัง ซื้อได้ยังตังค์ไม่มี โจ๊กเกอร์ V9 ฝากไว้ช่องฟิต ไปกันต่อ ใส่อูมามิหลายเลย มันเลยอร่อยเพราะอูมามิเนาะ อารมณ์เสีย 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 เพราะว่ามันสุกไม่ทันนะพี่น้อง มันก็เลยอารมณ์เสีย นี่มันเราไม่ได้หั่นนะ เราไม่ได้หั่น ออกทำไม เอ๊ะ เขากำลังดู
โอ้ย ใครบอก